ครอบครัวทอมสันดูเหมือนจะมีทุกอย่าง เงินทองความสำเร็จและชีวิตที่สมบูรณ์แบบในบ้านชานเมืองอันกว้างขวาง ในสายตาของเพื่อนบ้านพวกเขาเป็นตัวอย่างของความสุข เป็นครอบครัวที่ทุกคนอิจฉา แต่เมื่อประตูบ้านปิดลงความจริงกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แกรซทอมสันแต่งงานกับแอนดรูสองปีหลังจากสามีคนแรกของเธอเสียชีวิตแอนดรูเป็นคนมีเสน่ห์ร่ำรวยและปฏิบัติต่อโซฟีลูกสาวของแกรซเหมือนลูกแท้ๆของเขาโซฟีตอนนี้อายุ สิบเก้า ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่งสาขาจิตวิทยาเธอเป็นหญิงสาวที่สดใสและมีชีวิตชีวาเป็นศูนย์กลางของโลกของแกรซตั้งแต่เกิด ในตอนแรกครอบครัวผสมนี้ดูเหมือนจะมีความสุขแอนดรูตามใจโซฟีซื้อของขวัญราคาแพงให้และให้ความสนใจเธออย่างเต็มที่แกรซรู้สึกโล่งใจคิดว่าในที่สุดเธอก็พบผู้ชายที่จะดูแลทั้งเธอและลูกสาวได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติการสนทนาแบบกระซิบระหว่างแอนดรูและโซฟีสายตาที่เขามองโซฟีเมื่อคิดว่าแกรซไม่เห็นและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของโซฟีที่กระทันหัน เย็นวันหนึ่งแกรซกลับบ้านก่อนกำหนดจากการเดินทางไปทำงานบ้านเงียบผิดปกติขณะที่เธอเดินขึ้นบันไดเธอได้ยินเสียงแผ่วๆจากห้องของโซฟีหัวใจของเธอเต้นแรงเมื่อเข้าใกล้ประตูที่แง้มอยู่สิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดในตัวเย็นเฉียบแอนดรูอยู่บนเตียงกับโซฟีลูกสาวของเธอและสามีของเธอ ความตกใจทำให้แกรซชาไปชั่วขณะแต่เธอก็ถอยออกมาทันทีความคิดในหัวปั่นป่วนมันเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วพวกเขาทรยศเธอได้อย่างไร แกรซขับรถออกจากบ้านไปอย่างไร้จุดหมายในยามค่ำคืนความคิดของเธอสับสนวุ่นวายเธอทุ่มเททั้งชีวิตให้โซฟีเสียสละทุกอย่างเพื่อความสุขของลูกสาวและแอนดรูเธอไว้วางใจเขาด้วยหัวใจชีวิตและครอบครัวการทรยศครั้งนี้หนักหนาเกินกว่าที่เธอจะรับไหว เมื่อกลับถึงบ้านตอนใกล้รุ่งสางแกรซบังคับตัวเองให้สงบปิดบังความรู้สึกและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอรู้ว่าเธอต้องใช้เวลาเพื่อประมวลผลสิ่งที่เห็นและวางแผนขั้นต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเธอจะไม่ปล่อยให้ทั้งสองลอยนวล ในวันต่อมาแกรซซ่อนอารมณ์ของตัวเองอย่างรอบคอบทำเหมือนทุกอย่างปกติเธอดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติแต่ภายในใจเธอเดือดดาลด้วยความโกรธและความเจ็บปวดเธอสังเกตแอนดรูและโซฟีอย่างใกล้ชิดทุกการปฏิสัมพันธ์ทุกสายตาที่ทั้งสองแลกเปลี่ยนกันแอนดรูไม่รู้ว่าแกรซรู้ความลับของเขายังคงเล่นละครเป็นสามีที่สมบูรณ์แบบจูบลาเธอทุกเช้าบอกว่ารักเธอและวางแผนอนาคตทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกและแกรซรู้ดี ส่วนโซฟีเริ่มเก็บตัวมากขึ้นเธอหลบหน้าแกรซเมื่อใดก็ตามที่ทำให้ความรู้สึกผิดปรากฏชัดในสายตาที่หลบมองแม่แกรซเห็นความกลัวในตัวโซฟีและมันยิ่งทำให้ความโกรธของเธอลุกโชนเธอเริ่มรวบรวมหลักฐานความสัมพันธ์ของทั้งสองถ่ายรูปบันทึกข้อความจากโทรศัพท์ของแอนดรูเธอรู้ว่าเธอสามารถเผชิญหน้ากับทั้งสองได้ทุกเมื่อแต่แกรซไม่พอใจกับการเผชิญหน้าแบบธรรมดาเธอต้องการแก้แค้นแก้แค้นที่จะทำให้ทั้งสองพังพินาศเหมือนที่พวกเขาทำลายเธอ แผนการของแกรซเริ่มในใจเธอจะทำลายทั้งสองแต่ต้องทำโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆกลับมาหาเธอเธอรู้ว่าแอนดรูและโซฟีคิดว่าพวกเขาคุมเกมได้คิดว่าสามารถดำเนินความสัมพันธ์ลับๆต่อไปได้โดยไม่มีผลตามมาแต่พวกเขาประเมินความมุ่งมั่นของแกรซต่ำเกินไป บ่ายวันหนึ่งขณะที่แอนดรูอยู่ที่ทำงานแกรสนั่งลงกับโซฟีในครัวโซฟีดูประหม่ารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติโซฟีแกรสเริ่มด้วยน้ำเสียงสงบและควบคุมมีอะไรที่ลูกอยากบอกแม่ไหม ใบหน้าของโซฟีซีดเผือดเธอส่ายหัวเปล่าค่ะแม่ทำไมถาม แกรสโน้มตัวเข้าไปสายตาเฉียบคมแม่รู้เรื่องลูกกับแอนดรูแล้ว ความเงียบที่ตามมาทำให้รู้สึกอึดอัดโซฟีน้ำตาคลอและเริ่มพูดตะกุกตะกักขอโทษแต่แกรสยกมือห้ามแม่ไม่อยากฟังเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาลูกเลือกทางนี้แล้วและตอนนี้ลูกต้องรับผลของมันโซฟีร้องไห้หนักขึ้นแม่คะได้โปรดหนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเขาบอกว่ารักหนูหัวใจของแกรสบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความเศร้าเขาโกหกโซฟีและเพราะเขาเราทุกคนต้องเจ็บปวด แกรสรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเธอแทบมองหน้าโซฟีไม่ได้ความเจ็บปวดจากการทรยศฝังลึกเกินไปทุกครั้งที่เห็นลูกสาวเธอคิดถึงสิ่งที่สูญเสียไปความไว้วางใจความบริสุทธิ์และสายสัมพันธ์ที่เคยมีแอนดรูยังคงทำตัวเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติแต่แกรสมองทะลุหน้ากากของเขาเธอเห็นความรู้สึกผิดในสายตาเขาเขารู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แกรสเริ่มแยกตัวจากทั้งสองเธอใช้เวลานานที่ทำงานกลับบ้านดึกและเก็บตัวอยู่ในห้องนอนโดยล็อกประตูแอนดรูพยายามคุยกับเธอหลายครั้งแต่แกรสปฏิเสธบอกว่าเครียดจากงานแต่ในความเป็นจริง เธอกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อดำเนินแผน ในขณะเดียวกันโซฟีรู้สึกย่ำแย่เธอรู้ว่าเธอทำลายความสัมพันธ์กับแม่และไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรเธอเกลียดตัวเองที่ทำแบบนั้นแต่ก็ยังหลงรักแอนดรูอย่างบิดเบี้ยวและเป็นพิษความตึงเครียดในบ้านหนักหน่วงราวกับหมอกหนาที่ยากจะหายใจแกรสรู้ว่าเธอต้องลงมือเร็วๆนี้ คืนหนึ่งหลังโซฟีเข้านอนแกรสเผชิญหน้ากับแอนดรูในห้องทำงานของเขาแสงสลัวจากโคมไฟทำให้บรรยากาศน่าขนลุกเขายิ้มเมื่อเห็นเธอเข้ามาแต่รอยยิ้มนั้นจางลงเมื่อเห็นสายตาของเธอแกรสเกิดอะไรขึ้น เขาถามด้วยความกังวลแกรสไม่ตอบทันทีเธอวางกองรูปถ่ายและข้อความที่พิมพ์ออกมาลงบนโต๊ะของเขาใบหน้าของแอนดรูซีดเผือดเมื่อรู้ว่าเธอรู้ทุกอย่าง แกรสฉันเขาพูดแต่แกรสตัดบทอย่าพยายามแก้ตัวฉันรู้ทุกอย่างเธอเรียกร้องด้วยน้ำเสียงสั่นเทาด้วยความโกรธทำไม ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันกับเราแอนดรูพูดด้วยน้ำเสียงกระซิบมันไม่ควรเกิดขึ้นฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษแกรสฉันไม่ได้อยากทำร้ายคุณทำร้ายฉัน แกรสย้ำน้ำเสียงดังขึ้นคุณทำลายฉันคุณทำลายครอบครัวนี้ แกรสยืนอยู่นานมือกำแน่นเธออยากตะโกนอยากตีเขาอยากให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกแต่เธอรู้ว่ามันไม่พอสุดท้ายเธอเดินออกจากห้องทิ้งแอนดรูให้อยู่ในความเงียบ ในสัปดาห์ต่อมาแกรสเริ่มวางหลักฐานสำหรับแผนของเธอเธอเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเช่นแนะนำให้ทั้งสองใช้เส้นทางไปทำงานต่างกันหรือล็อกประตูบ้านตอนกลางคืนเธอปลูกเมล็ดแห่งความสงสัยในใจของทั้งคู่ทำให้พวกเขาสงสัยกันและกันขณะเดียวกันเธอตีตัวออกห่างจากเพื่อนและเพื่อนร่วมงานหยุดออกไปข้างนอกหยุดรับโทรศัพท์และใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้นเพื่อสร้างภาพว่าเธอกำลังดิ้นรนและอยู่ในสภาวะเปราะบาง เย็นวันหนึ่งแกรสเสนอให้ไปพักผ่อนด้วยกันทั้งครอบครัวเธอบอกว่าเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อรักษาครอบครัวแอนดรูเห็นด้วยทันทีหวังว่าจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดโซฟีลังเลในตอนแรกแต่แกรสเกลี้ยกล่อมว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะเยียวยาพวกเขาตัดสินใจไปที่กระท่อมในป่าห่างไกลจากเมืองซึ่งเคยไปพักกันเมื่อตอนแต่งงานใหม่แกรสรู้จักสถานที่นี้ดีและมันคือฉากที่สมบูรณ์แบบสำหรับแผนของเธอ ระหว่างเดินทางไปกระท่อมความตึงเครียดในรถชัดเจนแอนดรูพยายามชวนคุยแต่แกรสตอบสั้นๆและเย็นชาโซฟีมองออกไปนอกหน้าต่างความคิดเต็มไปด้วยความกังวลเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เมื่อถึงกระท่อมบรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวที่ไม่ได้พูดออกมากระท่อมตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวล้อมรอบด้วยป่าที่ยิ่งทำให้ความเงียบอึดอัดแกรสสูดหายใจลึกๆขณะก้าวออกจากรถรู้สึกถึงน้ำหนักของสิ่งที่เธอกำลังจะทำ ในกระท่อมแกรสทำทุกอย่างเหมือนปกติเธอจัดกระเป๋าทำอาหารง่ายๆและพยายามรักษาบรรยากาศให้ผ่อนคลายแต่รอยยิ้มทุกครั้งของเธอเหมือนมีดที่บาดลึกในใจค่ำคืนนั้นขณะนั่งรอกองไฟแอนดรูและโซฟีแลกเปลี่ยนสายตาทั้งคู่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติแต่ไม่มีใครกล้าพูดแกรสมองพวกเขาความคิดของเธอเย็นชาและมุ่งมั่น ในที่สุดเธอลุกขึ้นประกาศว่าเธอจะเข้านอนแอนดรูเสนอจะไปด้วยแต่เธอปฏิเสธบอกว่าเธอต้องการเวลาอยู่คนเดียวโซฟีอยู่ที่กองไฟต่อความรู้สึกไม่สบายใจครอบงำเธอรู้สึกเหมือนพายุกำลังจะมา กลางดึกเกรซลุกจากเตียงอย่างเงียบๆเธอรอช่วงเวลานี้มานานเธอเคลื่อนไหวในกระท่อมราวกับนักล่าหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวและความตื่นเต้นเธอไปที่ครัวหยิบขวดไวน์ที่เตรียมมาเทใส่แก้วแล้วหยดยาหลับที่เธอแอบซื้อมาเธอรู้ว่ามันจะทำให้ทั้งคู่สลบไปหลายชั่วโมง แกรสกลับไปที่ห้องนั่งเล่นซึ่งแอนดรูและโซฟียังหลับอยู่ข้างกองไฟเธอปลุกแอนดรูเบาๆมอบแก้วไวน์ให้เขารับไปโดยไม่สงสัยโซฟีตื่นขึ้นมาแกรสยื่นแก้วให้เธอเช่นกันมาดื่มอวยพรครั้งสุดท้ายกันแกรสกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเพื่อการเริ่มต้นใหม่ทั้งสามชนแก้วและแกรสมองทั้งคู่ดื่มจนหมดไม่กี่นาทียานอนหลับออกฤทธิ์หัวของทั้งสองค่อยๆตกหลับสนิท แกรสยืนอยู่เหนือร่างของทั้งคู่หัวใจเต้นแรงเธอรู้สึกถึงพลังที่พุ่งพล่านเธอผูกมือและเท้าของแอนดรูด้วยเชือกตามด้วยโซฟีมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะมัดแน่นเธอนั่งลงตรงข้ามทั้งสองรอให้พวกเขาตื่นเธอรู้สึกสงบอย่างประหลาดราวกับพายุในใจถูกปลดปล่อย เมื่อแอนดรูและโซฟีตื่นขึ้นพวกเขามึนงงและตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าถูกมัดแกรสนี่เธอทำอะไร แอนดรูถามด้วยน้ำเสียงสั่นทำไมทำแบบนี้โซฟีร้องให้น้ำตาไหลอาบหน้าแกรสมองทั้งคู่ด้วยสายตาเย็นชาพวกคุณทรทรยศฉันและตอนนี้ต้องชดใช้ แอนดรูพยายามอ้อนวอนแต่แกรสไม่ฟังเธอผ่านจุดที่ยอมให้อภัยไปแล้วเธอยืนขึ้นเดินไปหาแอนดรูฉันรักคุณฉันไว้ใจคุณแต่คุณทิ้งทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้แอนดรูมองเธอด้วยสายตาอ้อนวอนแกรสได้โปรดอย่าทำแบบนี้เรายังแก้ไขได้แต่แกรสหัวเราะเยาะไม่มีทางย้อนกลับ เธอหันไปหาโซฟีและลูกโซฟีลูกคือลูกสาวคนเดียวของแม่ไม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกแต่ตอนนี้ลูกผิดไม่ต่างจากเขาโซฟีร้องให้หนักขึ้นแม่คะได้โปรดหนูขอร้องแต่แกรสไม่สะทกสะท้านเธอหยิบมีดจากครัวใบมีดวาววับในแสงสลัวเธอเลือกมันมาอย่างดีเพื่อจุดประสงค์นี้ เมื่อแกรสเข้าใกล้โซฟีดวงตาของโซฟีขยายกว้างด้วยความหวาดกลัว แม่ไม่ ได้โปรด แกรสลังเลชั่วขณะความมุ่งมั่นของเธอสั่นคลอน แต่เมื่อนึกถึงการทรยศความเจ็บปวดเธอก็ยกมีดขึ้นสูงทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของโซฟีดังก้องในกระท่อมทำให้แกรสชะงักเธอถอยหลังมีดหล่นจากมือ แกรสยืนตัวสั่นเมื่อตระหนักว่าเธอเกือบทำสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้เธอเกือบฆ่าลูกสาวตัวเองเธอหายใจทีทีถอยห่างออกเมื่อความคิดสับสนวุ่นวายเธอวิ่งออกจากกระท่อมสู่ค่ำคืนอันหนาวเย็นวิ่งผ่านป่าจนถึงหน้าผาลมพัดผ่านผมของเธอขณะมองลงไปยังโขดหินด้านล่าง ชั่วขณะหนึ่งแกรสคิดจะจบทุกอย่างเพียงก้าวออกจากขอบหน้าผาความเจ็บปวดความโกรธจะหายไปแต่แล้วบางอย่างในตัวเธอเปลี่ยนไปเธอตระหนักว่าการจบชีวิตตัวเองไม่ใช่คำตอบเธอถอยกลับจากขอบหน้าผารู้ว่าเธอแข็งแกร่งกว่านั้น เมื่อกลับไปที่กระท่อมแกรสพบแอนดรูและโซฟียังคงถูกมัดเธอไม่ใช่คนเดิมที่เต็มไปด้วยความแค้นอีกต่อไปเธอปลดเชือกให้ทั้งสองด้วยมือที่สั่นเทาไม่มีใครพูดอะไรแกรสก้มหน้าไม่สามารถสบตาพวกเขาได้ฉันขอโทษเธอกระซิบ แกรสเดินออกจากกระท่อมสู่ความมืดเธอรู้ว่าเธอต้องจากไปต้องหนีจากความทรงจำในกระท่อมนั้นเธอรู้สึกสูญเสียอย่างลึกซึ้งแต่ก็รู้ว่าเธอยังมีโอกาสแก้ไข หลายเดือนต่อมาแกรสย้ายไปเมืองเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักเธอเธอเริ่มต้นใหม่ทำงานห้องพักเล็กๆและเริ่มกระบวนการเยียวยาที่เจ็บปวดเธอติดต่อโซฟีส่งจดหมายเพื่ออธิบายและขอโทษกระบวนการนี้ยาวนานแต่ในที่สุดโซฟีก็ให้อภัยพวกเขาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ช้าๆแต่ด้วยความเข้าใจในความเจ็บปวดของกันและกัน ส่วนแอนดรูเขากับแกรสหย่าร้างแต่แยกทางกันด้วยดีทั้งสองก้าวต่อไปในชีวิตแม้จะมีบาดแผลจากเหตุการณ์นั้นแกรสรู้ว่าเธอจะไม่มีวันลืมการทรยศความโกรธและความบ้าคลั่งที่ครอบงำเธอแต่เธอก็รู้ว่าเธอจะไม่ปล่อยให้มันกำหนดตัวตนของเธอเธอคือผู้รอดชีวิตแม่และผู้หญิงที่เผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเองและก้าวผ่านมันมาได้ ขณะยืนบนระเบียงบ้านใหม่มองพระอาทิตย์ตกแกรสรู้สึกถึงความสงบที่หายไปนานเธอพบตัวเองอีกครั้งและพร้อมที่จะเริ่มบทใหม่บทแห่งการเยียวยาการให้อภัยและความหวัง ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดสมัครสมาชิกและกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อรับชมเรื่องราว True Crime เพิ่มเติม แชร์ความคิดและทฤษฎีของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างแล้วพบกันในวิดีโอหน้า